อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันเยอะๆนะครับ
พระอาจารย์คะกราบขอโอกาสค่ะ ลูกศิษย์อยากทราบว่าคนเราทุกวันนี้เกิดมาแล้วเวลาตายแล้วไปไหนคะ
คติความเชื่อในพุทธศาสนาเชื่อว่า สัตว์โลกที่เกิดมาล้วนมีวิบากกรรมเป็นของตนเอง ที่แตกต่างกันไป มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท จะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นสืบไป มีบุคคลบางพวก มีใจเป็นบาป อกุศล อกตัญญู บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ชอบฆ่าสัตว์ ชอบลักทรัพย์ ชอบผิดประเวณี ชอบโกหก ชอบดื่มของเมา เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปจุติในอบายภูมิทั้งสี่ มีเปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน ตามบุพกรรมที่ทำไว้ในเบื้องต้น มีบุคคลบางพวก มีใจเป็นบุญ กุศล กตัญญู บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ชอบให้ทาน รักษาศีล ภาวนา เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปจุติบนสวรรค์ทั้งหกชั้น มี ชั้นจตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ตามบุพกรรมที่ทำไว้ในเบื้องต้น มีบุคคลบางพวก มีใจเป็นมหากุศล ประพฤติพรหมจรรย์ ตั้งมั่น ออกบวชในศาสนาพุทธ ปฏิบัติตาม ศีล สมาธิ ปัญญา จิตเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เห็นภายในวัฏสงสาร ละกิเลสจนถึงที่สุด คือความหลุดพ้น ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็เข้าถึงความเป็นอมตะ จุติในแดนโลกุตระคือ นิพพานและพรหมโลก ตามบุพกรรมที่ทำไว้ในเบื้องต้น ขอให้ท่านผู้มีใจเป็นกุศลธรรมทั้งหลาย จงมีแต่ความเป็นสิริมงคล อายุวรรณะสุขะภาละ สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุค่ะ